มื้อนี้สิพามาทำสิ่งที่บ่เคยเฮ็ดในชีวิตมาก่อนนะจ้าก็คือมาพาเฮ็ดพิซซ่า ก็ได้สูตรมาจากแฟนเก่าของหมู่ที่อยู่ออสเตรเลียเนาะนางก็เป็นคนอิตาลีนางก็ส่งสูตรมาให้ เริ่มแรกก็ชั่งแป้งเลยจ้าสามร้อยสามสิบกรัม ต่อมาก็ dry yeast ยีสต์แห้งเนาะประมาณห้ากรัมจำเหตุการณ์นี้ดีๆเด้อจ้ะ <laughs> น้ำผึ้งประมาณห้ากรัม อันนี้เป็นอาหารของยีสต์เนาะยีสต์มันมักกินน้ำตาล ก็จัดไปห้ากรัมก็เทลงไป เสร็จแล้วฉันมานึกขึ้นได้ว่าเอ้าในต้นฉบับเขาคือใส่แค่ช้อนน้อยๆหนึ่งแล้วฉันคือใส่หลายแท้บัดทีนี้เลยฟ้าวกลับไปเบิ่งสูตร เยงเขาใส่ ศูนย์จุดห้า กรัม โอ้ย ฉันได้มาตักออก เสียดายแป้งฉันบ่ถิ่มเด้อแป้งนี่ ต่อไปจ้ะ The show must go on จากนั้นเราก็มาชั่งน้ำเราประมาณสองร้อยหกสิบกรัมเนาะ ก็ได้ไปสองร้อยหกสิบเอ็ดกรัมจ้ะเทลงไป ฉันก็เอาไปล้างน้ำมันผึ้งที่มันคาอยู่ในอั่นแกลลอนนั้นน้อยๆลงนำเนาะ เสร็จแล้วก็มาคนๆจ้า ใส่น้ำก็บ่ทันใส่หมดเดะ รู้สึกว่าน้ำมันสิหลายเกินไปหรือเปล่าจั่งซี้แหม บัดพอคนไปคนมาเอ้า น้ำน้อยได้เติมน้ำตามที่เขาว่าอีหลี แล้วก็ใส่เกลือไปด้วยนิดนึงจ้า แล้วก็คนไป คนไปคนมาก็อื้อก็คือเดะล่ะหญิง ก็พักไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเปิดเบิ่ง รอบแรกเราก็มากลับๆจั่งซี้ล่ะ พับๆแป้งขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดไป ฉันรู้สึกว่าแป้งฉันมันเหนียวเหนียวเหนียวคักอีหลี อาจจะใส่แป้งผิดชนิดเด้อจ้า ฉันก็พับแป้งอยู่นี่ประมาณห้าถึงหกนาทีเนาะ แล้วก็พักไว้อีกสามสิบนาที รอบที่สองมาก็เฮ็ดคล้ายๆแบบเดิมละ รอบนี้รู้สึกว่าแป้งมันสินวลขึ้นนิดนึง แล้วก็สามารถดึงยืดๆขึ้นมาได้มากกว่าเก่าอีก ก็ดึงยืดอยู่นี่ประมาณห้าถึงหกนาทีคือเก่าจ้า แล้วก็มาเอาน้ำมันน่ะทาใส่ในกระปุกของเราแล้วก็เอาน้องเราน่ะลงไปจ้า น้องน่ารักน่ารัก เบิ่งดูตาฮักคือหยัง ฉันก็ตบนางไปสี่ห้าตบ <laughs> มักหลายตาฮัก แล้วก็ปิดฝาไว้ในตู้เย็นอันนี้ ตื่นเช้ามาน้องโตแล้วจ้า ฉันก็ย้านน้องบ่มีพื้นที่ฉันก็มาเปลี่ยนกระปุกให้นาง นางบัดยุบลงบัดนี้เอ้า ของฉันได้ประมาณสี่สิบห้าชั่วโมง ฉันก็เอาน้องออกมาพักไว้ข้างนอกประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ออกมาเทน้องออกจั่งซี้เนาะ น้องติดกระปุกดีดีเธอเบิ่ง โอ้ย เหลียวหายเบิ่งแหน่ ตาย้านคือหยังนี่ เสร็จแล้วฉันก็มาพับน้องแบบนี้แหละ ตามคลิปเลยเด้อจ้า แล้วก็ซีลๆข้างๆน้องแบบนี้เลยเด้อจ้า ฉันก็บ่รู้ว่าสิเอิ้นว่าจั่งใด แล้วก็เอาน้องกลับเข้าไปไว้ในกระปุกอีกคือเก่าประมาณสองถึงสามชั่วโมง ให้น้องโตกลับคืนมาคือเก่าเนาะ เฮ็ดไปฉันก็ได้บอกแฟนให้กำลังใจแฟนว่าเธอเธอลืมไปก่อนเด้อว่าฉันกำลังเฮ็ดพิซซ่าอยู่ <laughs> มันใช้เวลาเฮ็ดโดนโดนเด้สูตรนี้ สูตรอิตาลีเนาะ เขาก็พาเฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดไป พอได้ครบตามเวลาแล้วก็มาเทน้องออก เธอเบิ่งน้องบ่ออกจากกระปุก ฉันได้เอามือดึงออก <laughs> โอ้ยสงสารเจ้าของหายเบิ่งแหน่เธอ The show must go on เธอ ฉันก็มาย้ายน้องออกให้เป็นสี่เหลี่ยมจั่งซี้แหละ แล้วก็เอา แป้งมาโรยเนาะ แล้วก็เอาเล็บสักสักสัก ยายแป้งออกให้มันเป็นสม่ำเสมอกันเนาะ เบิ่งดู ก็คล้ายคล้ายอยู่ แต่ว่าก็เหนียวเหนียวเหลวเหลว เบิ่ง ความพยายามยกน้องใส่ถาดครั้งที่หนึ่งฉันบ่กล้ายก ได้ไปเอาเขียงมาทาทาแป้งแล้วก็มาซอยยกบัดนี้ แฟนว่าเธอมันยากกว่าเก่าอีก เธอยกเลยบัดทีนี้ ยกแล้วฉันดึงบ่ขึ้นเธอ มันต้องสามมือจั่งสิขึ้น พอน้องมาถึงถาดแล้วเราก็มาเรียงน้องจั่งซี้เนาะ ก็มารู้ทีหลังว่าน้องใส่ผิดด้าน ได้มาย้ายน้องไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เรียงน้องให้สวยงามจ้า ทุลักทุเลมากเลยเธอ ฉันเมื่อยแรง ฉันเทิงเครียดเพราะว่าฉันบ่เคยเฮ็ดเนาะ ก็เอาซอสบักเขือเทศมาทาลงไปเนาะ ก็ทาไปจ้า ตอนทามะเขือเทศก็ใจชื้นลงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเอ้ย มันคืออยู่ <laughs> มันคืออยู่ เผื่อมันสำเร็จเนาะ ก็ทาไปจ้า ฉันลืมใส่ออริกาโน ลืมใส่ทุกแนว แล้วก็เอาเข้าไปอบสองร้อยห้าสิบองศา แล้วฉันก็มาสังเกตว่าอุ๊ยมันสิไหม้เดะนี่ ก็เลยต้องฟ้าวกันเอาออกมาแม่ยากว่า เธอเอาพวกแฮมเอาพวกชีสอิหยังมาโรยตอนนี้เลย สิได้บ่เสียเวลาพะนะ ก็เลยเอาแฮมมาโปะไปแล้วก็โปะให้ แล้วก็เอามอสซาเรลล่าชีสลงมา แล้วก็ลดอุณหภูมิลงเอาไปอบต่ออีกนิดนึง ออกมาแล้วเธอ เสร็จเรียบร้อย โอ้ย สวยงามอยู่เด้เธอ ผ่านอยู่แซ่บ